นี่ลุงน้อยอยู่ที่เขื่อนกระเสียว อำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับเดี๋ยวพา มาแล้วก็ พามาชมเลยครับก็รอเก้านะครับผมนะที่ประทับ ตอนที่ในหลวงรอเก้ามาเสด็จมา จักรยานผู้ใหญ่คันละสามสิบบาท ตอนหนึ่งไหนอ่ะ
อายาลาสองตลาดรวม
อ๋อมาเที่ยวก็อยู่สุพรรณเนี่ยนะครับผมนะ กะเนี่ยเขื่อนกระเสียวครับแล้วก็จุดตรงนี้ก็เป็นจุดเช็คอินนะครับผมนะอันนี้คือระดับน้ำนะครับตอนนี้นะ ทำไมไม่ปั่นล่ะ แล้วเที่ยว เที่ยวมาแล้วประมาณนี้ อ่ะแบบเรียวๆเลยนะครับเพื่อนนะ
น้อย
เอ๊แดงแป๊ดเลย <laughs> ฝั่งนี้ก็จะเป็นไร่อ้อยนะครับผมนะ อำเภอ
ไปกับแปด
ไปกับแปดเหรอ โอ้มานี่สี่กิโลเลยเหรอครับสี่กิโลก็ดูไม่ไกล ประมาณนี้ขากลับแล้วครับนี่เห็นไหม เราจะแวะถ่ายรูปเธอพี่แป๊บนึง
ครับ เดี๋ยวผมจะตามไปดู
จ้าจ้าขอบคุณมากครับผมเอ อ่าช่วยสวัสดิการของเขื่อนกระเสียวนะกรุงเทพอ๋อ
มาจากกรุงเทพ
อ่ะขออนุญาตถ่ายได้เนาะ
อ่าได้
อ่าฝากช่องเลยนะครับ
ได้
จ้าเอาไปเลยนะครับ สวัสดีครับอยู่กับช่องลุงน้อยchannel นะครับวันนี้ลุงน้อยอยู่ที่เขื่อนกระเสียว อำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับเดี๋ยวพามาชม บรรยากาศตอนนี้ วันที่สามสิบเอ็ดธันวาหกแปดนะครับผมนะ วันสิ้นปีปีใหม่นะครับผม วันสิ้นปีวันที่สามสิบเอ็ดเดือนธันวาพอดีครับผมไป นักท่องเที่ยววันนี้เยอะนะตั้งแต่มานะครับผมนะเดี๋ยวพาดูบรรยากาศ เขื่อนนะครับแล้วก็ที่ประทับของรอเก้านะครับผม เนี่ยครับสวยงามครับผมไป ครับพาที่ประทับรอเก้านะครับนี่ครับ นี่บรรยากาศข้างบนจะพาเดินดูแล้วก็จอดรถด้านหน้าได้เลยนะครับผมแล้วก็ทางทางขึ้นมานะก็จะจอดได้นะครับถ้า พื้นที่น้อยเต็มแล้วก็จอดด้านบนได้ครับ ส่วนทางทางขึ้นนะครับไป เดี๋ยวพาเดินดูที่ประทับ รอเก้านะครับผมนะ มาแล้วก็ พามาชมครับผม อ๋อข้างบนนี้ก็จะเป็น ที่ประทับรอเก้านะ ก็มีบ่อปลา บรรยากาศมาชมบรรยากาศครับผม พามาดู ก็นานแล้วที่มา ประมาณสัก น่าจะเป็น ประมาณสิบปีแล้วครับผม <laughs> อันนี้เป็นบ่อปลาทับทิมปลานิลเนาะ ด้านบนนี้ครับผม ก็สวยงามครับผม ต้นไม้รอบรื่น เนี่ยครับที่ประทับของรอเก้านะ จะมีห้องน้ำมีที่เก็บ ประมาณนี้ครับผม พามาชมบรรยากาศใครไม่เคยมา ก็ดูคลิปนี้แล้วจะพามาดูครับผม อันนี้ก็จะเป็นที่นั่งระเบียงนั่งเล่นเนาะ เป็นศาลานั่งเล่น ศาลใบดำประมาณนี้ อ่ะมาชม ด้านบนก็มีห้องน้ำนะครับผมที่จอดรถ ค่าบริการแค่สองบาทเอง ตรงนี้ก็จะเป็นที่พักน้ำแล้วก็เป็นบ่อปลา ประมาณนี้ครับผม น้ำเยอะครับน้ำเขื่อนเยอะ ประมาณนี้นี่คือบ่อปลา อ่ะจุดนี้เราพาเดินดูข้างในถอดรองเท้านะครับบริเวณนี้ อันนี้ก็จะเป็นที่ ประทับเนาะ เนี่ยครับผม ของ รอเก้านะครับผมนะที่ประทับ ตั้งแต่สร้าง ทรงสร้างนะครับผมนะ นี่ครับใครไม่เคยเห็นไม่เคยมา เนี่ย ของรอเก้านะครับผม นี่ครับผม ตั้งตอนที่ในหลวงรอเก้ามาเสด็จมา ทรงสร้างนะครับผมนะ ลงนามถวายพระพรชัยมงคลนะครับผม ประมาณนี้ อ่ะมาชมบรรยากาศก่อน ใครไม่เคยมาเดี๋ยวพามาชมคลิปนี้นะครับผมนะ โอ้บรรยากาศดี ลมเย็นมากเลย
เยอะนะคะ
นี่คือสันเขื่อนครับผม
เยอะเลย
เดี๋ยวคลิปคลิปหน้าเดี๋ยวพาไปดูท้ายเขื่อน เนาะเดี๋ยวพาไปดูท้ายเขื่อน ประมาณเดี๋ยวเดี๋ยวพาลงมาดูด้านล่างครับผม อ่ะสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับ
เห็นไหมคะพี่ๆก็มาขายความ
จ้ะประมาณนี้ครับผม อันนี้คือจุดที่ประทับของ อ่าในหลวงรเก้านะครับผมนะรัชกาลที่เก้าครับผม เดี๋ยวพาไปดูด้านล่างมันมีบริการ อ่าจักรยานปั่นจักรยานแล้วก็สันเขื่อนแล้วก็มีรถ รถกอล์ฟวิ่งอยู่ เดี๋ยวไปดูกันครับผม ลงไปข้างล่างต่อ ครับผมแล้วก็ลงมาแล้วนะครับผมด้านล่างก็จะเป็นบริเวณที่จอดรถแล้วก็ อ่าตรงที่จอดรถก็จะมีห้องน้ำเข้าครับผมบริการ สองบาทเองครับผมสะดวกสบาย ราคาถูกมากเลยครับผมก็บริเวณนี้ก็ประมาณ เป็นทางลงแล้วครับผมลงที่สันเขื่อนนะแล้วก็จอดรถบริเวณนี้ ถ้าไม่พอก็ขึ้นไปจอด ตรงทางเข้ามานะครับนะ จอดด้านข้างได้ครับผมประมาณนี้เดี๋ยวมี เจ้าหน้าที่คอยบริการ อ่ะจุดจอดรถนะครับผมนะ ช่วงนี้ก็จะ คนก็จะเยอะหน่อย อ๋อนี่คือสวัสดิการจักรยาน โครงการส่งน้ำบำ บำรุงรักษา กระเสียวนะครับผมนะ จักรยานผู้ใหญ่คันละสามสิบบาท ต่อหนึ่งชั่วโมงนะครับคนเด็กเล็กก็ ยี่สิบบาทต่อหนึ่งชั่วโมงแล้วก็รถกอล์ฟสามสิบ สามร้อยบาทต่อหนึ่งชั่วโมงอ่าเป็นรถเหมา ต่อชั่วโมงนะครับผมนะประมาณนี้ครับผม อ่ะมีบริการจักรยานก็ ช่วยช่วยเหลือสวัสดิการของ อ่าเขื่อนกระเสียวนะครับผมบำรุงรักษา นะครับประมาณนี้ครับผม ก็จะมีจุด อ่า จุดชาร์จแบตชาร์จอะไรก็ประมาณนี้
ก่อนที่จะเข้าเอเชีย
อ่ะ ประมาณนี้ก็จะมีจุดนั่งรอนะ บริเวณนี้ก็จะเป็นจุดนั่งรอรถกอล์ฟเนาะ นี่จักรยานมีคันเล็กก็มีนะครับผมนะ คันเล็กมีหลายไซส์หลายขนาดอ่ะผู้ใหญ่ก็มี เด็กกลางเด็กเล็กก็มีประมาณนี้ ปั่นจักรยานเล่นกันนะครับผมนะ นี่ประมาณนี้อากาศดี ระวังเบรกมีไหมเธอ พอแล้วยัง ชั่วโมงหนึ่งนะปั่นไปเลย ชั่วโมงหนึ่ง แม่ล่ะ ไป
โอ๊ยปวดมือ
ไปต่อไป
เห็นเส้นเลือดยัง
โอ้แดงเลยไง พอแล้วไง
ไม่เป็นไร
มา มาเข็นรถจักรยานไปไปเดินชมบรรยากาศครับผม อันนี้ก็คือบรรยากาศเขื่อนกระเสียว ประมาณสิบปีแล้วที่ที่มาล่าสุดเลยนะ ตั้งแต่ลูกยังสามขวบตอนนี้ก็ประมาณสิบสามขวบจำความได้อยู่ อ่ะสวัสดีครับสวัสดีครับ
มาเห็นทายอยู่ตลาดบ่อย
อ๋อไปมาแล้วครับผม
ไปตลาดอายาลามั่งดิ
อ๋อ <laughs> เข้าเข้าเดี๋ยวไป
ๆครับครับ
อยู่อยู่ไหนอ่ะ
อยู่ตลาดไอไทยเอลา
อายาลาสองตลาดรวม
อ๋อมาเที่ยวอ่ะ
ครับดูอยู่บ่อยครับ
อ่าขอบคุณมากครับ เอฟ ซี มาเจอกันสวัสดีครับผมเดี๋ยวพามาเที่ยวกับช่วงปีใหม่พอดีจะกลับไปดูตลาดต่อ ครับขอบคุณครับพี่สวัสดีครับผม จ้ะ เอฟ ซี มาจาก อ่ะตลาด อายาลาเนาะประมาณนี้เดี๋ยวมาเที่ยวกันช่วงนี้เป็นเทศกาล อ่าส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ก็กลับบ้านกัน ก็ มาเที่ยวกันพาเที่ยวน้อยก็อยู่สุพรรณเนี่ยนะครับผมนะ กะเนี่ยเขื่อนกระเสียวครับบรรยากาศครับผม ฝั่งนู้นก็จะเป็นลานสวัสดิการ ของเขื่อนกระเสียวแล้วก็มีซุ้มนั่งนะ ศาลานั่งทานแบบชิวๆอากาศดีๆ อ่าจิบกาแฟนะทานน้ำมีน้ำบริการ ประมาณนี้แล้วก็ ซุ้มนั่ง กินบรรยากาศครับผมดูน้ำ น้ำเยอะนะแล้วก็บรรยากาศดีลมโชยๆประมาณนี้ แล้วก็จุดตรงนี้ก็เป็นจุดเช็คอินนะครับผมนะถ่ายรูปนะ กับรถไฟแล้วก็ช้าง ด่านช้างครับตอนนี้ก็คือขึ้นชื่อคืออำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรี อ่ะจุดจุดนี้ก็ปั่นจักรยานสันเขื่อนนะครับผมนะแล้วก็รถกอล์ฟพาเที่ยวประมาณนี้ นี่คือบรรยากาศครับผม ครับตัวนี้ก็นั่งกัน อ่ะรับบรรยากาศอากาศเย็นๆครับผมดื้อ อันนี้คือระดับน้ำนะครับตอนนี้นะ ประมาณนี้ครับผม โอเค ประมาณนี้ก็มาชมบรรยากาศครับผมก็มีแพ ฝั่งนู้นก็จะมีแพ แบบ อ่าท่องเที่ยวนะ เดี๋ยวคลิปถัดไปจะพาไปนู่นไปหลังสันเขื่อน ท้ายเขื่อนนะครับเดี๋ยวพาไปดูมีแพ อ่านั่งทานอาหารซุ้มทานอาหารนะ ประมาณนี้เดี๋ยวพาไปดูครับผมบริเวณนู่นแหละ สันท้ายเขื่อนน่าจะ อ่ะจุดไหนเราพาไปดูนะครับผมรอติดตามนะครับผมพาไปดู อ่ะท้ายเขื่อนกระเสียว อำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรี อันนี้คือบรรยากาศครับผม ตอนวันที่สามสิบเอ็ดธันวาหกแปดนะครับผมนะ อ่ะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ อ่ะนักท่องเที่ยวก็จะมาปั่นจักรยานมาเที่ยวมาชมบรรยากาศนะครับผมนะ มาดูเขื่อนดูน้ำกันครับผม นี่ครับผมก็มาถ่ายรูปเซลฟี่ได้ครับผม อ่ะ รับชมครับผม คือบรรยากาศครับผมก็ปั่นจักรยานสักระวังล้ม ก็พาลูกพาหลานพาแม่พา คุณยายคุณตามาเที่ยวได้ครับผม อันนี้ปั่นไม่เป็นก็เข็นเอาใช่ไหมครับ ปั่นปั่นไม่ได้ก็เข็นเอา
มันมั้ง
<laughs>
หาที่มันแบบ
ทำไมไม่ปั่นล่ะ
ไม่มีแบบต่างระดับก่อน
เหรอ
ห้ามดื่มสุราและ
อ่า
สิ่งมึนเมาทุก
โอ้โหสุดยอดอ่านออกเห็นไหม เนี่ยครับผมห้ามดื่มสุรานะครับ และ สิ่งมึนเมาทุกอย่างก็มาชมเที่ยวบรรยากาศ อ่ะเขื่อนกระเสียวบรรยากาศแบบนี้ครับผม ประมาณนี้มาถ่ายรูปมาเซลฟี่กัน อันนี้คือภาพรวมนะครับผมนะ สันเขื่อนแล้วก็ตรงนู้นก็จะเป็นที่ประทับของในหลวงรเก้า อ่ะข้างบนสูงสุดเลยครับผมก็มาชมได้ครับมาเที่ยวมา มาเที่ยวบรรยากาศได้ครับที่เขื่อนกระเสียวอำเภอ ด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรีเนาะ ประมาณนี้ครับผมก็มาดูระดับน้ำดู เที่ยวกันครับมา ชมบรรยากาศ อ่ะ นี่เห็นไหม ประมาณนี้ครับผม ระวังล้ม ประมาณนี้ว่าเที่ยวกันเดี๋ยวมีรถกอล์ฟมาเดี๋ยวชมกัน ก็ไกลอยู่นะครับน่าจะ เป็นกิโลสองกิโลแล้วเนี่ยจากนี้ ลุงน้อยยังไม่เคยไปเลย ประมาณนี้ครับนี่ อ่ะเขื่อนกระเสียวเที่ยว เที่ยวมาแล้วประมาณนี้ โอเค อันนี้คือบรรยากาศปั่นจักรยานแล้วก็รถกอล์ฟนะครับประมาณ นี่ เขื่อนกระเสียวขับเองด้วย ประมาณนี้ครับผม อ่ามาสบายสบายครับมาเที่ยวชิวๆนะครับผมนะมาเที่ยวเชิญชวนนะครับผมมาเปิดทุกวันครับเขื่อนกระเสียว ประมาณนี้น้ำสวยๆงามๆแบบนี้เลยครับผม นู่นมีแพ แพกลางน้ำน่าจะเป็นศูนย์ร้านอาหารนะ ประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวจะมีครับ ริมนอกก็จะเป็นแบบ อ่าร้านอาหารเนาะจะพาไปดูที่ท้ายเขื่อนมีแพ นั่งทานอาหารครับผม ฝั่งนู้นก็จะมีเรือเดี๋ยวจะพา ดูก่อน ซูมได้ไหม ไกลอยู่นะครับผมน่าจะเรือไปทานอาหารประมาณนี้ครับผม มีบริการแบบไปเที่ยวนู่น ที่เขื่อนนะครับผมกลางเขื่อนประมาณนี้ ไปลอง
เช่ามาสามร้อยเดี๋ยวคิดคนละร้อยก็
ได้ครับได้ครับ
สามคนก็สามคุณเล่นคุณเล่น
เดี๋ยวจะช่วยช่วยกัน
ค่ะ
ไปเลยครับไป
ไปค่ะ
อ่ะ
ไปตามไม่ได้ผู้ชายมันเป็นที่ไปตั้งนานแล้วมันไม่เห็นกลับมา
อันนี้เช่าสามร้อยนะแล้วก็มาช่วยกัน
เอาจักรยาน
จักรยาน
ประมาณนี้ เดี๋ยวลองพานั่งรถกอล์ฟไป เมื่อกี้ยายล้ม
ยายล้มบ้าง
ไหนละยาย
เออยายคนนี้ล้ม
นี่นี่นี่ยาย
ไหน
อ๋อนี่ยายเป็นไงบ้างครับ
เนี่ยเนี่ย เป็นไงบ้าง
จุกยุกลายยายล้มเมื่อกี้เนี่ยอ่ะ
ล้ม
ขับรถไม่แข็ง ไปต่อครับเดี๋ยวพาดูบรรยากาศ
เดี๋ยวเรียกพี่เขาให้กลับเลย
อ่ะแบบเรียวๆเลยนะครับเพื่อนนะ
นู่นไหม
เออเนี่ยผู้ชายคนนั้นแหละ
น้อยนู่นไหม
อันนี้คือ
มาเป็นชั่วโมงแล้วมันเราก็ห่วงมัน
อ่ะหลายคันอยู่นะ
มันไกลค่ะเขาบอกสี่กิโลค่ะ
ไปไปกลับกี่กิโล
เขาบอกว่าสี่กิโลกว่า
สี่กิโลนะ
ใช่
อ่ะประมาณไปสี่กิโลเดี๋ยวพาไปถึงไหนอันนี้ขับเองใช่ไหมพี่
วันนี้ป่ะ ครับเองครับ
อ๋อเราขับเองได้
กลับเลยเดี๋ยวนี้เข้ารอกลับบ้านกลับเลย
จอดรถทิ้งไว้ไปกับเราไหมหรือไม่เอาละ
<laughs> ประมาณนี้
เพราะมันกลับไปแล้ว เรานั่งรถมาแล้วนะจะกลับเราเข้าเดินไม่ไหว
เราต้องรอเรานะเดี๋ยวเราต้องกลับนะเราต้องไปสุดก่อนนะ
ประมาณนี้พาชมบรรยากาศพี่ก็ใจดีเรียกขึ้นรถนะครับผมนะจริงๆอ่ะตรงนี้ รถกอล์ฟเนี่ยเช่าสามร้อยนะครับไปกลับเนี่ยประมาณชั่วโมงหนึ่ง ไปกลับ เช่าชั่วโมงหนึ่งสามร้อย ก็ไปกลับก็ประมาณ
ดีไหมไม่คิดตังค์ใครคิดตังค์คนนี้คนเดียว
สี่กิโล <laughs>
ไม่คิดใครเลย
คิดตังค์น้องตัวเล็กคนเดียวเลยนะ <laughs> ไปเดินดู
คนนี้กินเนื้อที่สุดเลยกินทุเรียน
เอ๊ะ
นู่นนะครับบรรยากาศดีมากเลยนะครับผมไม่ร้อนนะลมลมเย็นดีครับผม
มาปั่นจักรยานที่นี่มัน
ประมาณนี้ครับผม บรรยากาศก็เนี่ยครับ
ความเร็วเหรอ
ด้านล่างก็จะเป็น อ่าไร่อ้อยสวนอ้อยนะประมาณนี้ อ่ะ นี่ครับ โอเคสวยงามครับผมไปเดินดู อันยาวๆเลยประมาณสี่กิโล
นี่เรา
ไปกลับสี่กิโลก็น่าจะสองกิโลนะครับจาก ฝั่งนู้นมาฝั่งนี้เนาะเราไม่รู้ว่าเราจะไปถึงตรงไหนจุดไหนนะจะไปดูด้วยกันครับผมเป็นการ
เออ
อ่าขึ้นรถกอล์ฟครั้งแรกของน้อยนะพามาเที่ยวนะครับผมนะ ชมไปเรื่อยๆครับผมบรรยากาศดีครับผม นี่ครับผม นี่มีสันเขื่อน ท้ายเขื่อนไม่รู้ถึงไหนนะเดี๋ยวพาไปดูคลิปถัดไปเดี๋ยวพาไปดู ไปดูท้ายเขื่อนเดี๋ยวพาไปดูนั่งทานอาหารกัน
ไปกลับหนึ่งรอบเวลาไม่เกิน
มันมีซุ้มทานอาหารแล้วก็เล่นน้ำด้วยนะ น้อยเคยไปอยู่แต่ว่านานแล้วล่ะน่าจะประมาณจาก สี่ห้าปีที่แล้วนะเคยมาอยู่ อยู่ที่ท้ายเขื่อนนะครับผมนะ ตรงนั้นก็จะเป็นไร่อ้อยเหมือนกันแต่ว่าไม่รู้จุดไหนนะจะพาไปดูอีกทีหนึ่งครับผม
น้ำโยร้องเพลง
รถกอล์ฟใช้เวลาไปกลับประมาณ สี่สิบห้า นาทีนะหนึ่งรอบไปกลับเนี่ยประมาณ สี่สิบห้า นาที
ไปเลี้ยวเนี่ยไปเลี้ยวไปเลี้ยว
เพราะว่ากิโลเนี่ยก็ สี่กิโลไปกลับครับระยะทางนะครับผมก็จะมีน้องๆปั่นจักรยานนะ นี่นะ ก็ปั่นจักรยานสันเขื่อนนะครับผม นี่ครับผม
โอ้ย
เอ๊ แดงแป๊ดเลย
ไปไป
<laughs> แดงอ่ะสังเกตด้านอ่ะริมฝั่งเขื่อนนะ
ไม่สนใจ
ทางโน้นนะครับก็จะมี เป็นซุ้มร้านอาหารเนาะใช่ไหม นะครับผมมีซุ้มร้านอาหาร อ่ะก็ออกไปก็จะ สั่นนิดนึงนะประมาณนี้จะเป็นร้านอาหารซุ้ม พื้นที่เขื่อนนะครับผมนะอ่ะอาจจะมองไม่ชัดนะครับผมนะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นไร่อ้อยนะครับผมนะ
ถึงได้สั้น
อำเภอด่านช้างก็จะส่วนมากก็จะเป็นที่ที่ลาด ที่ลาดสูงนะครับลาดสูงก็จะมีพวก อ่าสวนอ้อยป่าอ้อยนะครับผมเนาะแล้วก็
ใหญ่ที่สอง
พื้นที่ทำการเกษตรจะเกิดจะพวก
ตัวนี้ ใหญ่เป็นที่สอง
พวกถั่วพวก อ่าข้าวโพดเนาะ ประมาณนี้ที่ราบสูงประมาณนี้ครับผม แล้วก็ เนี่ยบรรยากาศก็จะมีการ มันก็จะเป็นซุ้ม ร้านอาหารประมาณนี้นะครับผมนะแล้วก็มีการโดดทรายด้วยประมาณนี้ อ่ะนี่ครับบรรยากาศครับผม นี่
อยู่ติดกับเราไง
นี่ สวยงามนะครับผมนะ สี่กิโลก็นานอยู่เหมือนกันนะ ไกลอยู่นะ
จอดรถติดกับเรา
นี่ สันเขื่อนก็ไม่สูงมากเท่าไหร่นะครับระยะประมาณสัก น่าจะ เนี่ย ความสูงก็ไม่ไม่ไม่ลึกไม่สูงมากครับผม อ่ะประมาณสัก น่าจะสิบกว่าเมตรยี่สิบเมตรได้ความสูงจากพื้นข้างล่างนะ
เออ
ประมาณนี้ครับผม
ไม่ได้
ไปต่อ จะมีการล็อกคันเร่งไว้นะครับผมนะเพื่อความปลอดภัยเนาะขับไวก็อันตรายครับผมไม่ต้องรีบนะครับผมนะ
ฝั่งนู้นมันเรียกว่าอะไร
ขับชม อาสันเขื่อนบรรยากาศสันเขื่อนริมน้ำแล้วก็ด้านด้านซ้ายเราก็จะเป็นป่าอ้อยนะอ่าป่าอ้อย ป่ามันอะไรนะสวนอ้อยสวนมันนะครับ ประมาณนี้ อ่าเป็นครั้งแรกเลยที่น้อยมาได้โอกาสมีได้ขึ้นรถกอล์ฟนะครับผมนะสิบปีที่แล้วก็มาแค่ฝั่งนู้นนะ
ไปรับเรา ฝั่งแล้วฝั่ง
ไม่ได้ข้ามมาฝั่งนี้นะครับผมนะ
ไป
ประมาณนี้ก็คือพาเก็บบรรยากาศให้ชม อ่ะ ไปไหมครับ
ไปไหมขึ้นมา
ไปไหม
ขึ้นมา
เดินเท่ดี
เอ อคนเราก็ต้องรอกันบ้างอ่ะไป
<laughs> มันเท่ดีไหม อ่ะน้องก็เดิน เดินไป
ลองแทน
พี่ก็ใจดีก็รับไปเรื่อยนะครับผมนะ อ่ะใครอยากไปก็เชิญนะครับผมมาได้เลยนะ ก็มาใช้บริการรถกอล์ฟช่วย อ่ะสวัสดิการของเขื่อนนะครับมีจักรยานปั่น อ่ะคนโตคนเด็กกลางเด็กเล็กก็มีครับผม ก็เป็นคิดเป็นชั่วโมง รถกอล์ฟนี่ก็สามร้อยนะครับต่อชั่วโมงแล้วก็รถจักรยานก็มี แล้วแต่สี่สิบห้าสิบประมาณนี้ครับมีเรทอยู่เนาะ อ่าอ๋อฝั่งนี้ก็จะเป็นอีก อ๋อมาตรงนี้ก็จะเป็น เนี่ยครับบรรยากาศก็จะมีซุ้มทานอาหารร้านอาหารนะครับลงนะริมน้ำริมเขื่อน ประมาณนี้น่าจะถึงไหนเราดูก่อนว่า
ไกล
ฝั่งนี้ก็จะเป็น ฝั่งบ้าน
ถ้าอันนั้นท่านมาไกลไม่รู้เลย
ชาวบ้านแล้วครับเป็นที่นาที่ชาวบ้านแล้วครับผมเป็นที่ไร่ที่สวน
เห็นไหม
ประมาณนี้
ดูแล้วนะ
นะ อ่าเราก็มาส่วนนี้ก็จะมีประตูกั้นนะ
เอาละอันนี้น่าจะเป็น
ผ่านไปได้ไหมหรือไง หรือก็ส่วนแค่นี้
มาพูดออกมาทางนี้นะ
อันนี้คือด่านเนาะ
เขาต้องขับรถ
กลับใช่ไหม
เขาไม่มีให้เราไปเที่ยวที่ไหน
<laughs> ไม่ออกไปนอกพื้นที่นะเป็นหมู่บ้านเลย
นี่ก็น่าจะเป็นหมู่บ้าน
อ๋อนี่เป็นหมู่บ้านนะอันนี้ก็ดีอีกด่านหนึ่ง
แล้วแม่น่าจะมาทางนี้นะสายเพื่อน
มาถึงมาทางนี้ได้ไหม อันนี้คือหมู่หมู่บ้านอะไรไม่รู้
อ๋อถอยหลังคืออันนั้นเหรอ
เขาก็น่าจะ
อ่าถอยหลัง
อ๋อไปนี่แหละ
อ่าโอเค ไป
โหสุดสุดสุดมองไม่เห็นเลยตอนนี้
เนี่ยมองไม่เห็นเลยประมาณสองกิโลแหละ
สุดสุด
ไปกลับก็สี่กิโล
สี่ค่ะ
ไปกับแปด
ไปกลับแปดเหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้มานี่สี่กิโลเลยเหรอครับ
สี่กิโล
โอ้ไปกลับแปดกิโล <laughs> มันก็ไกลอยู่นะ
กลับ
มุมมองนี่ดูเหมือนไม่ไกลเนาะ แต่ว่าดูเนี่ยแปดกิโลนะครับผมนะอ่ะ แปดกิโลนะ ไปกลับแปดกิโลแต่มาสี่กิโลนะ อ่ะโอเค สี่กิโลก็ดูไม่ไกล ประมาณนี้ขากลับแล้วครับเพื่อนๆประมาณนี้ครับผม
ถ้ามาทำไมไกลๆเลยลูกแม่ก็รู้
อ่ะ มา ไปกลับแปดกิโล
ก็เป็นห่วง
ขาเดียวในสี่กิโลนะนึกว่า นึกว่าสองกิโลที่ไหนได้มันสี่กิโล
ตาย
เออดูเนี่ยก็
ออกไปอีกสองนาทีอีกสองกิโลนะ
มองเห็นอยู่เนี่ยมันสี่กิโลแล้วมันไกลอย่างนั้นนะ
ป้า ขวัญ
ประมาณนี้ครับมองเห็นแต่ตีนเขาเดินเมื่อไหร่มันจะถึง นะตอนนี้ประมาณนี้ครับผมตรงนี้ก็จะมีไฟ
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
อืม ก็จะมีรถ รถ อืมตัวนั้นจะเป็นอะไรขุดดินด้วยไง ปริมาณน้ำก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะก็ไม่เต็มเขื่อนนะ ยังรับน้ำได้อีกเยอะแต่ว่าช่วงนี้น้ำมันไม่มีแล้ว
แล้วว่ามันควรถ่ายน้ำ หรือว่า
ฝนไม่ตกหมดฤดูฝนนะครับผมก็แต่น้ำก็จะประมาณนี้ ก็เก็บกักไว้เพื่อการเกษตรนะ
เป็นสิวเป็นฝ้านะ
เอาไว้เพื่อการเกษตรเหมือนน้ำมันเป็นสองสีเนาะ ประมาณนี้ครับผมไป นี่ครับ
เอ้ยไม่รวมกลุ่ม
เอ๊ะ
วิววิววิว
ดูดูเห็นไหม
วัยรุ่นวัยรุ่น ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวพาไปดูไป
สวยไหม
เอาแล้วเหรอ
เอาไปถ่ายรูปก่อน
สวยไหม
เฮ้ยต้นอะไรต้นข้าวสาลีหรือไง
แม่ว่าถ่ายตรงนี้ ฝั่งไหนฝั่งถ้าแม่ว่าไอไอไอเสาไฟช้างเนี่ยมันสวย
อืม
ไม่ถ่ายพ่อตรงนี้ พ่อจะอยู่บนรถ
อืม
อ๋อโอ้โหร้อนกว่าเดิม
จ้ะ อันนี้ครับเดี๋ยวพาชมบรรยากาศ นี่เห็นไหม เดี๋ยวจะแวะถ่ายรูปเธอพี่แป๊บนึงนี่ครับ อันนี้ไปกลับแปดกิโลนะไม่ใช่สี่กิโลนะ ไปขาเดียวนี่สี่กิโลไปกลับก็แปดกิโลไกล ลุงน้อย channel นี่
คุณลุงน้อยถ่ายให้มั่ง
จ้าจ้ามาน้ำใจครับ
ถ่ายคู่ให้หน่อยค่ะ
ขออนุญาตนะ
ครับ เดี๋ยวผมจะตามไปดู
จ้าจ้าขอบคุณมากครับผม นี่ครับผม
เรียบร้อยค่ะ
จ้าขอบคุณมากครับพี่
ขอบคุณค่ะ
พี่ก็ใจดีมาก <laughs> ไปขออนุญาตครับผมไป ร่วมทริปกันขอบคุณมากไป
ไปต่อค่ะ
ไปต่อนะครับผมนะ
เดี๋ยวเขาไป
อ่าเนี่ย
เล่นเราแล้ว
อ่ากลับบ้านแล้วลูก
อ่ากลับบ้าน
เขาไม่เอาลำใจหรอก เขาเอาลำใจธรรมดา
ไปต่อครับผมนี่ นี่ เปิดทุกวันครับผม มาได้เลยครับผมถ้าเข้ามานี่ไม่เสียนะครับก็ อ่าก็มีเข้ามาก็จะมานั่ง อ่าค่าเช่าจักรยานอยากปั่นจักรยานก็มาเช่าได้ครับผมแล้วก็เดินชมครับผมบรรยากาศดีนะครับผมเขื่อนกระเสียวสุพรรณบุรี เออ เร็วเร็วไปด้วยไว ไม่ร้อนอากาศดีลมเย็นลมโฟดีนะครับผมบรรยากาศดีนั่นนู่น สวนอ้อยไร่อ้อยนะครับผมนะ อ่าพื้นที่ลาดสูงนะครับผมมีวิวสวยครับผมนี่ก็เป็นเขาเนาะ เป็นเขาภูเขาครับผมนี่ประมาณนี้รอบเลยนะ ประมาณนี้พื้นที่สูงที่สุดแล้วครับผมแล้วก็รับน้ำเดี๋ยวคลิปต่อไปพาไปดูที่ท้ายเขื่อนกระเสียวนะเป็นแพ อาหารนะส่วน เล่นน้ำกันก็มีเคยไปอยู่ปะ เดี๋ยวรอติดตามนะครับผมนะ แล้วก็กลับมานะครับนี่ขากลับครับผมประมาณนี้ ไปกลับแปดกิโลนะเพื่อนนะไม่ใช่ใกล้ๆนะดูสุดสุดหูลูกตานะครับฝั่งนู้นนะ อ่ะฝั่งตีนเขาฝั่งนู้นครับผมเนี่ย เนี่ยแปดกิโลครับผมมาได้เลยนะ รอรถกอล์ฟหนึ่งรอบไปกลับก็ประมาณสี่สิบห้านาทีใช้เวลาประมาณสี่สิบห้านาที เหมาคันละสี่สามร้อยบาทครับผมก็มา อ่าช่วยสวัสดิการของเขื่อนกระเสียวนะครับผมนะช่วยอุดหนุนกันครับผมนี่คนก็มาเรื่อยๆนะครับบรรยากาศครับผม นี่เขื่อนกระเสียวเชิญเลยนะครับ เปิดทุกวันบรรยากาศดีครับผมนี่ครับ
ขอบคุณ
อ่าไปเที่ยว
เขาใครใคร
<laughs> ประมาณนี้ อ่ะโอเค ประมาณนี้อืม ขอบคุณนะครับพี่เจ๊ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
จ้าจ้าขอบคุณครับพี่สองใจดีมากเลยครับผมก็
ช่องอะไรนะ
ช่องลุงน้อย channel ครับพี่
โอเค
เดี๋ยวฝากช่องด้วยอ่ะ อันนี้ครับพี่ขอบคุณครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับพี่พี่มาจากจังหวัดไหนครับพี่
โอเคครับ กรุงเทพ
กรุงเทพอ๋อ
อ่า มาจากกรุงเทพ
อ่ะขออนุญาตถ่ายได้เนาะ
อ่าได้
อ่า
ไม่มีปัญหา
ครับผมขอบคุณครับพี่ครับสวัสดีครับ
ครับ
ไปประมาณนี้ครับผม อ่ะอบอุ่นครับผมก็มาเที่ยวได้นะครับผมเขื่อนกระเสียว เปิดทุกวันครับมีจักรยานจักรยานผู้ใหญ่จักรยานเด็ก เด็กเล็กก็มีแล้วก็รถกอล์ฟไปกลับก็ประมาณสี่สิบห้านาที ระยะทางไปกลับแปดกิโลนะจากฝั่งนี้ไปถึงฝั่งนู้นครับผมแล้วก็ ย้อนกลับมาประมาณสี่สิบห้านาที
จักรยานเข้าไปเนี่ย
อ่ะมีล็อกความเร็วครับไม่เร็วมากครับขับขับง่ายครับผมนะ มีเดินหน้าถอยหลังจ้ะประมาณนี้ขับเองนะครับผมให้ขับเอง
มาเป็นหมด
อ่ะขับง่ายก็ค่อยๆไปครับผม ก็ความเร็วล็อกไว้นะประมาณล็อกความเร็วประมาณนี้
ต้องขับให้สะดวกนะครับ
ช่องลุงน้อย channel ครับ ขออนุญาตนะครับพี่นะฝากช่องเลยนะครับ
ได้เนี่ย
จ้าเอาไปเลยนะครับเอาเอาไปเลยพี่ อ่าขอบคุณมากครับพี่ มาจากจังหวัดไหนกัน
มาครับเป็น
มาจากจังหวัดนครปฐม
อ๋อนครปฐมครับเจอสนุกนะครับ อ่ะขับรถปลอดภัยนะพี่นะ อ่ะมาเลยครับ
ไปไหมไปไหม
ไปมาแล้วครับพี่ขอบคุณมาก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ๋อไปเมื่อกี้มา เมื่อกี้ไปเมื่อกี้เนาะ ไปอีกรอบเหรอไปอีกรอบอ่าอ่าไปแบบครอบครัวอ่ะ
ลูกสาวมา
ครับครับครับอ่ะขับดีๆขับง่ายอยู่หรอกค่อยไป ประมาณนี้จ้ะ เชิญเลยนะครับมาได้เลยนะเขื่อนกระเสียวสุพรรณบุรีครับผม อ่ะบรรยากาศดีครับร่มรื่นนะ แล้วก็มีห้องน้ำห้องท่าสะดวกสบายจุด อ่า ที่ประทับของรเก้าด้านบนมาชมบรรยากาศกันครับผมอ่าแล้วมีรถ นี่ รถเช่าประมาณนี้ไปไปเลยเลยครับผม ครับไม่ยากครับผมเป็นรถกอล์ฟนะ เดินหน้าถอยหลัง ขับเองอ่าประมาณนี้ครับผม โอเคไว้เจอกันคลิปใหม่นะครับสวัสดีครับ เดี๋ยวน้อยไปพาไปดู คลิปถัดไปก็พาไปดูสันเขื่อนท้ายเขื่อนนู้น ไปดูอ่า แพอาหารเนาะ ประมาณนี้ครับผม อ๋อโอเคไว้เจอกันคลิปใหม่นะครับสวัสดีครับ นี่ ประมาณนี้ครับผม เจอกันคลิปใหม่ครับบ๊ายบาย